ช่วง Top Secret
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับ อย่างที่เกริ่นกันไว้ในช่วงเบรกเมื่อกี้ครับ ว่าวันนี้ร้านบ้านแก้วเฮือนคำจะเปิดเผยเมนูเด็ด เมนูดังเป็นเมนูยำถั่วแปบเดี๋ยววันนี้คุณหญิงแสดงฝีมือเองเลยไหม
ค่ะ เดี๋ยวให้เชฟมาแนะนำไหมคะอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตามหาเชฟ
ได้ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปตามหาเชฟกันครับ แล้วให้เชฟมาทำกรรมวิธีการทำเมนูยำถั่วแปบครับ
ค่ะ
เชฟหญิงนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำยำถั่วแปบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักส่วนผสมของ เรามารู้จักกับส่วนผสมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็มีถั่วแปบจริงเราจะใช้ถั่วแปบที่ยังไม่แก่นะคะ เราก็เอามาหั่นแล้วก็เอาไปลวกให้สุกนะคะ เราส่วนผสมก็จะมี หมูสับลวกให้สุกค่ะ มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีถั่วเน่าแคบ แล้วก็มีหอมแดง มีต้นหอมผักชี แล้วก็ มีแคบหมูบดค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็นำถั่วแปบที่ลวกแล้ว มาใส่ในกระมัง เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมนะคะ มีหมูสับ มีน้ำพริก มีน้ำปลานิดหน่อย มีถั่วเน่า ป่น มีหอมแดง มีต้นหอมผักชี เสร็จแล้วเราก็คลุกกันเลยนะคะ ถ้าก็ดูว่าถ้าน้ำพริกมันน้อยไป ถั่วเราเยอะไปเราก็เติมน้ำพริกเข้าไปอีก เพื่อจะได้กลมกล่อมอะค่ะ เสร็จแล้ว พอยำเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จาน ห่องามค่ะ แล้วก็โรยด้วยแคบหมูนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำถั่วแปบ จากบ้านแก้วเฮือนคำค่ะ